โมมากิน ชาแนล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ พบกับโมในมื้อแลงหรือมื้อเย็นนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่บริเวณตลาดริมน้ำค่ะตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้โมมาเจอร้านร้านหนึ่งค่ะ ซึ่งโมเคยกินครั้งหนึ่งแล้วนะคะ รสชาติโอเคเลยนะคะ รสชาติดีเลย วันนี้โมก็อยากจะมารีวิวเผื่อเพื่อนๆแบบเออจะมาทานเลยนะคะ นั่นก็คือร้านหมาล่าปะล่ะเผ็ดซ่าชารินจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะไม้ละสิบบาทเอง คุณเติ้ลคะร้านนี้คือขายหมาล่าอย่างเดียวเหรอคะ
ขายหมาล่าแล้วก็มีพวกของทอดด้วยครับก็จะเป็นไก่ทอดกุ้งทอดปูอัดปลาไข่ทอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับผม
เห็นว่าแบบย่างอย่างเดียวแล้วมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย แล้วก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้ด้วย
ใช่ ครับผมมี
นะคะมีให้เลือกหลากหลายเลย
ใช่ครับก็คือถ้าอย่างหมาล่าก็สามารถสั่งเผ็ดน้อยกลางมากได้ครับสามระดับแล้วก็ถ้าเป็นไม่ไม่ทานหมาล่าก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดสุกี้ครับใส่ผสมกันก็จะเป็นน้ำจิ้มสามรสครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เลือกทานได้ครับ
ร้านนี้ขายทุกวันไหมคะ
ขายทุกวันครับครับผมแล้วก็ตั้งร้านตั้งแต่สี่โมงเย็นสี่โมงเย็นนี่คือสามารถมาสั่งได้แล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งของย่างแล้วก็ของทอดครับผมปิดประมาณสามทุ่มครับผม
ค่ะ ค่ะเฮ้ยร้านนี้เปิดมานานหรือยังนะคะ
ขายมาน่าจะหกเจ็ดปีแล้วครับครับผมใช่ครับตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มสร้างกำแพงเสร็จแล้วก็ย้ายมาขายฝั่งเดียวเนี่ยครับขายตั้งแต่แรกเลยครับ
หกเจ็ดปีแล้วนะคะ อ๋อ ตอนแรกขายตรงไหนจ๊ะ
แต่แต่ก่อนขายอยู่ตรงสี่แยกกรุงไทยครับครับผม
อ๋อ แล้วก็มาตรงนี้เนาะ
แล้วก็ย้ายมาตรงนี้ครับพอสร้างไอ้
อืม
กำแพงเสร็จก็ย้ายขึ้นมาตรงนี้เลย
ค่ะ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวหนูขอเลือกก่อนนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะนอกเหนือจากนี้มีพวกพันเบคอนอะไรอย่างนี้นะ
ครับ ได้ได้ครับได้ครับเชิญได้เลยครับ
สามารถเลือกได้เลยนะคะเพื่อนๆ ปลาดอลลี่ก็มีนะ ไก่ก็มีนะจ๊ะ นี่นี่ มาแล้วเขามาเติมไส้แล้วจ้ะ
อ่ะพ่อค้ามาเติม ครับ
อ่า
เอาเลยครับ
โอเคค่ะพ่อค้าหนูเอานี้นะคะ อัน อันนี้ใส่หม่าล่าปะ อันนี้ย่าง อันนี้ย่างเอาเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะแยกไป
อันไหนเอ่ย
ก็มีหลากหลายเลยป้ายเขาก็มีบอกนะไม้ละสิบไม้ละเจ็ดอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะคะ เลือกได้เลยเลือกเพลินจริงๆนะคะ เพราะว่าร้านเขาจัด เขาเรียกว่าไงอะ จัดได้สวยอะเนาะเวลาการแบบเสียบไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่ละอย่างสวยนะคะ แล้วก็น่าทาน นี่ค่ะ ลูกค้าก็เริ่มมานะคะทยอยเริ่มมานะคะ อ่า ร้านเขาย่างเป็นเตาถ่านนะคะ เพื่อนๆมันก็จะมีความหอมนะคะ อ๋อนี่ทาเนยไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ แต่ว่าเนย เนยจะทาเฉพาะเป็นพวกเนื้อหมู
อืม
แล้วก็พวกของแห้งๆผักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
จะไม่ทาสามชั้น
ค่ะ
เพราะว่าอย่างพวกสามชั้นเนี่ยมันมีมันอยู่แล้วใช่
มันอยู่แล้วค่ะค่ะ
ถ้าเรายิ่งทาไฟก็จะยิ่งลุก
จะยิ่งมันไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ ถูกต้อง
นี่นี่ แม็กวันนั้นทานไปบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ไส้นี่เลือกอย่างดี แม่ค้าเลือกอย่างดีครับ แบบมันขม
อ๋อ
เราก็จะไม่เอา ถ้าวันไหนซื้อผิดมา ถ้ารู้ว่าเป็นไส้ซื้อผิดก็คือจะไม่ จะไม่ทำเลย
อ๋อ ใช่เพราะว่าไส้บางบางร้านหรือบางที่นะมันขมเนาะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับถ้าเรา
พอขมแล้วมันก็จะผิดรสชาติเลย
ถ้าเราลอง ลอง ตัดดูแล้วมัน มันไม่ใช่สิ่งที่เราใช้ประจำ เราก็จะไม่ จะ จะไม่เอาเลย
ค่ะ ค่ะ ทางปิ้งก็ปิ้งไปทางเอ่อรับลูกค้าก็รับลูกค้าไปเรื่อยๆนะคะทางด้านบางวันก็เยอะเนาะวันที่หนูมาวันแรกนี่แบบเยอะอะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ลูกค้าแบบ บางวันก็แบบมาแบบพร้อมกันทีเดียวเลยครับเจ็ดแปด
ใช
เจ้าเอา
่ใช่จ้ะ
เอาไม่ทัน
เอาไม่ทันเลยเนาะเออ
ครับ ก็ต้องบอกลูกค้ารอหน่อย
ลูกค้ารอหน่อย
บางคนรอเป็นชั่วโมงก็มี
บางทีจานไม่พอเลย <laughs> จ้ะอันนี้ค่ะ
ใช่ครับ บางคนรอเป็นชั่วโมงก็มีครับ เพราะอะไร เอาช้อนอะไร
ถ้าเป็นของทอดนี่ก็มาซื้อก็ได้เลยเนาะ
ได้ครับ ได้เลยครับต้อง
อ๋อเพราะว่าทอด
ต้องรอครับ ใช่
อ๋อทอดไว้อยู่แล้วนะจ๊ะอ่า นี่ค่ะ นี่ เต็มเตาเลยนะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะ แสดงว่าเป็นหม่าล่าในยุคแรกๆเลยปะคะร้านนี้
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นเลยนะ
แต่แต่ แต่ไม่ใช่บุกเบิกตั้งแต่ทีแรกเลย เพราะว่าก่อนเราจะทำสูตรของเราขึ้นมา
อ่า
เราก็กินมาหลายร้านแล้วครับ กว่าจะปรับสูตรเป็นของเราเอง
อ๋อ ค่ะมาปรับสูตร
เราก็ต้อง ชิมมาก่อนครับว่าแต่ละร้านเขารสชาติเป็นยังไง
อ๋อ แล้วก่อนขายหม่าล่านี่ขายอะไรมาก่อนนะคะ
ขายเป็นแค่เห็ดย่างอย่างเดียวครับ
อ๋อย่างอย่างเดียว
เห็ดย่าง เห็ดย่างแล้วก็จะมีน้ำจิ้มสามรสสุกี้ซีฟู้ดแค่นี้เอง
อ๋อค่ะค่ะ นี่โอ้โหเขามีแบบที่ดูดเตาด้วยนะที่ตุกที่ดูดควันอ่ะเออเออ
ที่จุดฝังใช่ครับเสียดายเพราะว่าเราอยู่แบบร้านข้างเคียงเขาจะได้อยู่ได้ด้วย
ค่ะ
ถ้าไม่มีนี่คือจะอยู่กันไม่ได้เลย <chuckles> ควัน
อื มใช่ใช่ นี่ค่ะนี่เสร็จแล้ว นี่ค่ะไวมากๆเลย คิวต่อไปนะจ๊ะ
คือถ่านถ่านจะใส่เต็มเตาก็ได้นะครับ แต่ว่าพ่อค้าคุมเอาถ่านไม่อยู่เวลาควันมันลุก
ค่ะ ค่ะ
พ่อค้าก็เลยใส่ประมาณ
อ๋อ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ไม่อยากใส่เต็มเตา
ค่ะ
เพราะใส่เยอะแล้วมันคุมไม่อยู่
นี่ค่ะ
เอาไม่ทัน ไส้อ่อนนี่ใส่หมาล่าด้วยเนาะใช่ไหมครับ ไม่ไม่ใส่นะครับเอาเป็น
อ่า เอาน้ำจิ้มแยกไปเนาะแม็ก
ได้ได้อันนี้
ของพี่เขาอะ
อันนี้อันนี้ชุดแรกก่อน
หลังอะสิบไม้
ชุดแรก
นี่ อ๋อ ทางร้านก็ใส่แก้วนะคะ ใส่เป็นแก้วเนาะ นี่
ลูกค้า
จะสั่ง
นี่นี่
จะนิยมเป็นที่สั่งได้ขอเป็นเปรี้ยวหวานครับ
ง่ายหน่อย
นี่ค่ะ ว้าว โอ้ทำน่าทานนะคะ น้ำจิ้มมีสองแบบนะคะ เป็นน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ส่วนมากลูกค้านิยมสั่งเป็นกลางๆครับ
นี่
ประมาณแบบ
ใช่ค่ะ อืม โอเคค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เรียกว่าแก้วละร้อยเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ อ่า
ถ้าผสมสุกี้ก็จะเป็นสามรสนะครับ
อืม อ๋อ อ่ะเขาเอาผสมนะคะ เดี๋ยวลองดูผสม โอ้ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะสั่งผสมใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับส่วนมากลูกค้าจะผสมบางคนก็ใส่มาล่าเผ็ดน้อยเผ็ดกลางแล้วก็แยกน้ำจิ้มสามรสไปอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ เออ นี่นี่นี่ค่ะ แบบนี้ผสมนะคะ
ชื่อช่องอะไรนะครับ
ร้านนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะ เชิญค่ะ น่าทานนะคะ ร้านนี้ อ่า
แยกสามรสพี่
อืม
ครับผม
ราดเลยได้แยกครับ
ราดเลย
ราดเลย อ่ะ เดี๋ยวดูราดเลย อันนี้เป็นไส้เนาะ ไส้สิบไม้ จ้ะ
กระปุก
อ่า
ครับผม
นี่ราดไปเลย
อันนี้อัพวันไหนครับเนี่ย
ยัวๆค่ะ ไส้หมดเลยอะค่ะ <laughs> ชอบกันเป็นอย่างๆไปนะคะ นี่ น้ำจิ้มสามรสค่ะ เสร็จแล้วขอโชว์หน่อยนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวหนูขอถ่ายหน่อยนะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวถ่ายกับพ่อค้าด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณค่ะ
เยอะครับ
เผ็ดกลาง
หมายถึงอันนู้นใช่ไหมอ๋อ
เผ็ดกลางผมว่าอร่อยนะครับผมว่าสำหรับคนคนที่กินคนที่กินเผ็ดได้อะผมว่ากลางลองให้ให้ลองกลางก่อนเพราะผมมันจะเผ็ดนิดนึงครับแต่ถ้าเกิดคนที่ชอบกินเผ็ดๆเลยอะก็แนะนำให้กินให้กินเผ็ดมาก
นี่อันนี้หม่าล่านะคะ ราดกันไปฉ่ำๆเลยค่ะเพื่อนๆ
กลางดีกว่า
อืม
<laughs> ถ้าน้อยถ้าน้อยถ้าน้อยผมกลัวมันจะจืดลงครับผม
อ๋อ
ครับได้
นี่ค่ะน่าทานมากแดงแจ๊ดเลยนะคะเนี่ยเผ็ดมากใช่ไหมคะอันนี้ <laughs> แดงมากเลยค่ะน่าทานมากนี่นะคะ
อันนี้เผ็ดมากครับ ของเราน่าจะเผ็ดต้นๆของนครสวรรค์แล้วนะ
โอ
ลูกค้าบ้อกนะ
อันนี้โรยเลยคะ
อันนี้เป็นผงยี่หร่าครับให้ให้หอมเพิ่มความหอม
ผงยี่หร่า อ๋อเพิ่มความหอมด้วยนะคะอ่ะนี่ใส่ไม้นะคะเอ้ยใส่แก้วสวยงามห้าไม้อืมได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวรออีกชุดหนึ่งนะครับ มันจะหอมกว่าเตาแก๊ส
อ๋ออันนี้เป็นน้ำซอสอะไรคะ
เป็นน้ำซอสสูตรเฉพาะเลยครับที่น้องสาวคิดค้นขึ้นนะครับ
สูตร อ๋อสูตรเฉพาะของทางร้าน
เนี่ยรสชาติรสชาติที่จะต่างไม่ต่างอ่ะอยู่ที่น้ำซอสตัวนี้
อยู่ที่น้ำซอสเลยใช่ไหมคะ
ครับเพราะว่าพริกเนี่ยพริกกับผงหม่าล่าเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน
อืม อ๋อค่ะ
กว่าจะ คิดสูตรซอสตัวนี้ขึ้นมาได้ก็กินมาหลายร้านแล้วเหมือนกัน
นี่แหละครับ
กินมาหลายร้านแล้วนะคะขออนุญาตเปิดพริกให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
นี่นี่อันนี้เป็นพริกหม่าล่าของทางร้านนะคะนี่ว้าวขอบคุณค่ะละเอียดมากมีร้านผลไม้ข้างๆด้วยนะคะมาอุดหนุนกันได้นะคะนี่เผ็ดกลางก็จะพริกจางๆหน่อยเนาะอ่าเผ็ดกลางพริกจางๆหน่อยนะคะ
แต่นี่ก็ถือว่าเผ็ดแล้วครับ
ถือว่าเผ็ดแล้วใช่ไหมคะเออถ้าเผ็ดมากนี่โอ้โหน่าจะแซ่บน่าดูนะคะนี่ทางร้านเขาใส่แบบเยิ้มๆเลยนะคะฉ่ำๆกันเลยอ่ะ
จริงๆหม่าล่ามันต้องมันต้องแห้งถ้าตามสูตรจริงๆแล้วนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่คนไทยเราไม่ค่อยชินนะครับกับแห้งๆอ่ะ
อ่า เราเอามาปรับใช่ไหม
ชินกับ ใช่ชินกับน้ำจิ้มมากกว่า
อ๋อค่ะอืมนี่ค่ะ
ใส่สามรสมาให้นะ
นี่ค่ะขอบคุณมากนะคะอ่าโอเคอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะทุกคนค่ะขอบคุณค่ะอันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้นะคะที่ทางร้านมีนะคะเป็นไก่ค่ะนี่ค่ะ
สุกี้
จะมีปลาไข่ด้วยแต่ว่าวันนี้หมด
อ๋อปลาไข่หมดนะคะ
ใช่ปลาไข่หมดครับ
โอเคค่ะนี่แล้วก็แบบบรรดาปิ้งย่างก็จะอยู่ทางด้านนี้นะคะมีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะถ้าใครมาที่ริมน้ำก็ขอเชิญร้านนี้ได้เลยนะคะร้านหมาล่าปะล่ะนะคะนี่โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะโมก็สั่งเป็นอ่าเบคอนนะคะแล้วก็อ่าเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะมองไม่ค่อยเห็นก็คือร้านนี้ขายหมาล่าแต่โมกินแล้วนะคะระหว่างหมาล่ากับปิ้งย่างแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือเลิศมากเลยค่ะนี่โมเลยสั่งแบบว่าไม่ใช่หมาล่านะคะนี่ค่ะนี่อันนี้ว้าวเลยว้าวเลยชิมเลยนะคะ อือหือ อืม น้ำจิ้มเขาดีมากค่ะ มีความแบบเปรี้ยวอมหวานนะคะ แล้วก็เผ็ดอะ อร่อย อืม กินอีกน้ำจิ้มนึงนะคะ เป็นน้ำจิ้มเหมือนเป็นน้ำจิ้มหวานนะคะ เป็นน้ำจิ้มสุกี้ เขามีแบบสองน้ำจิ้มนะ อืม เบคอนของเขาก็จะอร่อยอยู่แล้วนะคะ อ่า อืม อืม ทางร้านเขาให้อันนี้มาลองด้วยนะคะ ของทอดอะค่ะ เดี๋ยวเราลองกันเลยนะ เขาราดเป็นซอสพริกแล้วก็มายองเนสมาให้ค่ะ เดี๋ยวกินเลยนะ อืม ไก่ไก่ เห็นบอกว่าคือทำคลุกแป้งเองเลยนะ แบบทำสดๆเลยค่ะ เอาไก่มาแล้วก็ชุบแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบไม่ได้สำเร็จมาจากทางร้านนะคะ อันนี้เขาเขาทำเอง แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย ไม้ละเจ็ดบาทอ่ะ คิดดู อือหือ อืม กรอบนอกนุ่มใน ทานกับซอสพริกกับมายองก็อร่อยนะ ยิ่งจิ้มกับซีฟู้ดยิ่งชอบเลยโมชอบ อืม อืม โอเคค่ะเพื่อนสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย